เพิ่น
สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ วันนี้ครับผมได้อยู่ที่บ้านโพนเจริญนะครับ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซ หลังจากที่ผมมาเฮ็ดรายการเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็สิได้เปลี่ยนแผนในการเดินทางพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็สิให้สาวลาวเนี่ยข้ามไปส่งผมฮอดประเทศไทย เพื่อที่ผมจะขับรถจากบ้านของผมเนี่ยโอนจากบึงกาฬเนี่ย ไปนอนเฮือนคืนหนึ่งไปนอนเฮือนคืนหนึ่งแล้วยามมื้อเช้ามาก็สิต้องข้ามเวียงจันทน์อีกบัดนี้ครับข้ามไปยังเวียงจันทน์ ข้ามไปเวียงจันทน์แล้วก็สิไปงานบุญธาตุหลวงนะครับแล้วก็สิมุ่งหน้าสู่ อุดมไซหลวงพระบาง เพื่อที่จะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันหลายๆอรรถรสเลยนะครับมื้อนี้ครับอยู่กับน้องสาวน้องลินดา
สบายดีเนาะตอนนี้ไอเอกก็ได้อยู่ที่บ้านโพนงาม แล้ววันนี้ลินดาก็สิไปส่งไอเออยู่ด่านเลย เพราะว่า
ครับ
ตอนลินดาไปเล่นกับเอเอก็มาส่งวันนี้ไอเอมาเล่นเอาลินดาลินดาก็สิไปส่งเนาะ
สิส่งอยู่ด้านให้สิข้ามไปส่งบึงกาฬ
ข้ามไปส่งบึงกาฬเลยบ่ไอเอ
ไปเลยเนาะ
แมน
ข้ามไปส่งบึงกาฬเลย ก็ถือว่าเดี๋ยวสิให้น้องลินดา ไปเที่ยวบึงกาฬน้ำจากบึด จากบึดจากชั่วโมง
ช่วงนี้มีพาสปอร์ต
โอ้มีหนังสือเดินทางแล้ว
แมนช่วงนี้มี
ได้แต้มจากเที่ยวไปนี่
แต้มจากเทื่อแล้วแต้มหลาย
ข้ามไปไทยเที่ยวละ
แต้มสองเทื่อ
โอ้
นี่
ได้พาสปอร์ตใหม่ไปสองเทื่อแล้ว
เออ
โอ้ไปลองพาสปอร์ต
หาก็แล้วเนาะ
หลังจากไปอันไทยแล้วเขาก็ต้องไปเกาหลีต่อได้ป่ะเนี่ย
อ่ะบอก
ไปเที่ยวเกาหลีต่อ มันสิได้แต้มในหลายประเทศตัว
สิกล้าไปอยู่บ่เกาหลีอ่ะ
อ่ะพี่น้องครับกะก่อนที่เขาจะกลับไปนะครับเขาก็ต้องฝากปากฝากท้องไว้กับข้าวเปียกเนาะ
แมน
แพ้บ่นี่กินบ่นี่
ไปเอ้ยกินข้าวเปียก5,000บ่
เนาะ กินเท่าไรก็ได้
แต่ว่าหรือว่าเฮาสิไปกินปักซานเบิ่งตามเนาะว่า เพราะว่าแถวอันข้าวเปียก5,000มันข้าวเปียก10 บาทอ่ะ
อืม
มันสิอัน
อยู่นี่ก็ได้นี่เอาอยู่ทางออกบ้านเท่านี้
แมนข้าวเปียก10 บาทอ่ะมันจะขี้ฝุ่น
โอ้
แต่ว่าเฮาไปเบิ่งก่อนว่ามัน
โอเคโอเคโอเค
พอกินได้เฮาก็กินเนาะ
โอเคครับ โอเคครับ เอ้า พอแล้วหวะ ตอนนี้เขาได้อยู่ที่เรือเนาะ
เรือเนาะ
มากำลังสีขามรวบรัดขั้นตอนเลย
แม่นแบบ
ไปลินดา อันนี้ครับเป็นบรรยากาศอยู่เทิงเรือนะครับ ที่เขากำลังจะไป ประเทศไทยนะครับวันนี้เขาก็ได้ ของฝากของต้อน ลินดาได้ยังไปฝากคนเนาะ
ได้
มาลาวต้องสนับสนุนเบียร์ลาวมันมา
ได้น้ำหวาน
ได้น้ำหวาน
ได้น้ำหวานไปฝากอัน ฝากพี่น้องที่ประเทศไทยเนาะ
น้ำละมุด
แม่น
โอ้ วันนี้มีน้องแอนนี่ก็ไปนำตัวนี้
น้ำข้าวเด้นี่
พี่น้องหลายคนเพิ่นถามหาอยู่
แม่น
สองคลิปแล้ว 2 เดือนแล้วบ่ได้เห็นเนาะ หลังจาก
ไปไกลสุดก็ไปบึงกาฬ เพราะว่าอยู่ใกล้เฮือนสุดละ
หลังจากอันต้มไข่แลนแล้วก็บ่ได้เห็นอีกจักเทื่อ ว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
เป็นจั่งใด
แอนนี่ได้ไปเที่ยวไทยไกลสุดไปฮอดจังหวัดใด
บึงกาฬ
บึงกาฬ เพราะว่าบึงกาฬนี่ 2 ชั่วโมงก็ฮอดแล้ว
แม่น
ไปอุดรบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่
มีโอกาสเที่ยวแฮ่งไปเนาะ มันค่ำแล้วเนาะ มันบ่ายแล้ว
อุดรนี่ไปตลอดอยู่ เฮาอะ
เดี๋ยวมีโอกาสจั่งพาน้องไป อันนี้ได้ไปอันลาวจักเทื่อแล้ว ถามน้อง
ฮะ
อันนี้ได้ไปไทยจักเทื่อแล้ว
โอ้ย
บ่จื่อ แต่ว่าไปหลายเทื่อแล้ว แต่ว่า
หลายเทื่อแล้วเนาะ
โดย แม่น
ในความตั้งใจนี่อยากเป็นลูกใภ้ฝั่งไทยบ่ ในความรู้สึก
หนุ่มไทยใจดี
หนุ่มไทยใจดี
หนุ่มไทยคือเป้าหมาย
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิเอา อย่าเอาบ่าวไทยไปลอยโขงเด้อ อ่ะ พี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเอสิเอาภาพบรรยากาศนะครับ ในการเดินทางให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับว่า วิธีการหรือว่าขั้นตอนเป็นจั่งใดนะครับ เฮาเสียค่าเรือนี่อยู่ที่ 25,000 กีบเนาะ
แม่น
เป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 กว่าบาท 50 บาท เออ 50 บาท ก็ถือว่าบ่แพงครับ อันคนไทยมาเที่ยวตอนนี้ได้กำไรหลายเด้เนาะ แต่กี้เงิน 1,000 แลกได้ 280,000 ตอนนี้ได้ 500,000 พุ้นเด้
บ่
เกือบเท่าตัวเลยนะครับ เชิญชวนคนไทยมาเที่ยวบ้านเฮาแหน่ น้องลินดา
เออ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนที่อยากมาเที่ยวลาว คืออยากแนะนำให้ทุกคนมาในช่วงนี้ เพราะว่า
ครับ
ถ้าว่ามื้อหนึ่งอะได้ 5 ล้านกีบ 5 ล้านกีบ คืออ้ายเอมานี่เป็นเศรษฐีเลยอะ
500,000 กีบ
หนึ่ง
โอ้ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง โอ้ 5 ล้านเนาะ โอ้ แต่กี้หมื่นหนึ่งนี่ได้อยู่เท่าไหร่ 2 ล้าน 2 ล้านกว่าเนาะ
สาม
โอ้ ต่างกันแฮงแท้ เกือบครึ่งต่อครึ่งพอดี
ตอน 10 ปีที่แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศอันในแม่น้ำโขงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกันอีก มา เดี๋ยวบ่าวเอสิเอาบรรยากาศสดๆ เลยนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันนะครับ อันนี้เขาก็กำลังออกจากด่านของประเทศลาวนะครับ เรือนี่ก็คือจะเป็นรอบคิวของแต่ละรอบแต่ละคิวนะครับ ในการไปส่งผู้โดยสารนะครับ สำหรับโซนด้านนั้นครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ครับก็จะเป็นเรือขนส่งสินค้านะครับ บ่ว่าจะเป็นรถนะครับ รถสินค้าชิ้นใหญ่ๆ แน่ ชิ้นหนักๆ แน่นะครับ ใช้เรือตัวนี้ในการขนส่ง ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าเรือบัสเนาะ ตอนนี้ครับเฮาก็ได้เดินทางจาก ประเทศลาวนะครับมาฮอดประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อันอย่างที่บอกครับว่ารถขนส่งสินค้านะครับจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นสิแก่น้ำมูกน้ำมันนะครับแก่สินค้าชิ้นใหญ่ๆนะครับมันต้องได้ผ่านเรือบักแบบนี้นะครับ ไปลินดา เดินทางเฮา เอาดีๆเด้อดามันก็บ่ขึ้นมองมันต่ำๆเฮ้ ยินดีต้อนรับสาวลาวสู่ประเทศไทย อ้อมอกอ้อมใจทีมงานบ้านนาครับ
เป็นหยังวะเอก
ฮะ
จับกล้องเนี่ย
บ่เป็นหยัง
บ่
เออ
โอ้ยอย่าว่าได้ <laughs> เขาว่าให้กลับลาวนี่ตายแล้วเนี่ย
ลินดาย่านมาได้กลับลาว
แม่น เอา
มานำอ้ายที่เป็นหยัง
นี่ ตอนนี้ฮอดฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน
ครับ
ใช้เวลาแค่ 3 หา 5 นาที ในการขี่เฮือ
ความรู้สึกแล้วกะอรรถรสมันแตกต่างกันบ่นี่
แตกต่างกับตอนข้ามขัวแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็มีสะพาน
ครับ เดี๋ยวเฮาไปเดินเรื่องเฮ็ดเอกสารซะก่อนเนาะ
แม่น
ไปซะก่อน ตามระบบซะก่อน ตอนนี้ครับก็ได้เดินทางมาฮอดประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นยังบ่พอก็สิพาไปหากินข้าวกินน้ำ ซ้ำปลา <laughs> อยากกินหยังอาหารไทย
กินผัดไทย
ผัดไทย
แม่น
ทางพี้ ทางพี้
ทางพี้บ่ ไปกินผัดไทย
นี่ครับ ผู้ใดที่สิมาไปเที่ยวลาวนะครับ คันฝากรถเพิ่นสิเก็บคืนละ 100 นะครับ คืนละ 100 บาท ถือว่ากะมีความปลอดภัยอยู่เด้อครับ สิกลับแล้วเด้อ ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ไปเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ที่โลตัส เฮาสิเข้าไปกินข้าวเนาะ
ครับ เดี๋ยวสิพาน้องๆ ไปกินข้าวซะก่อน ได้ข่าวว่า แม่น ว่าสิห่างท้องใส่เฝอว่าซั่น บ่ได้กินเลย
โอ้ ขี้ฝุ่นเกินไป มีแต่ขี้ฝุ่น
ออกบ้านตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้บ่าย 2 นะครับ คราวนี้ นี่
ไป เข้านี่ก็ได้ เข้านี่ก็ได้
ไป เลือกอันนี้ไปนะนี่ ดา
ฮะ
เลือกเอาอันนี้หน่อย
เลือก
นี่ อันนี้แหละ พาสาวลาวกินอันซูชิ
ซูชิ
เลือกเอาเลย
พาสาวลาวกินซูชิ เลือกไหม อันเอาที่คีบให้อีกหน่อย
โอ้ อันนี้หยัง ปลาหมึกวะเนี่ย โอ้ คักแท้
โอ้ มันคือเป็นตาแซ่บแท้
เป็นตาแซ่บบ่ไอ้นี่ เป็นตาแซ่บวะ เอานี่เนาะ
ห้างทองมาแล้ว
ฮะ
ห้างทองใส่ละ
ห้างทองมาแล้ว
จะโคตรเนี่ย
อายอด มักอันนั้นอย่างเดียวบ่
ฮะ บ่ ว่าเอาคนละอัน
บ่ เอานี่มันแซ่บนะ
มีไหมเนี่ย
เอาเลย เอาเลย
แซ่บ
บ่แม่นว่ามีแต่แนวนี้แนวเดียวเด้ แนวกินนะ มีแนวอื่นนำอยู่
โอ้
สรุปแล้วต้องได้คีบเองกันบ่นี่ ชอบอะไรคีบอันนั้นใช่ไหม ไม่ต้องสั่งกันใช่ไหม อันนั้นคีบมีหรอ
นี่สิเอาเลย เอา จีเธอก็ได้ โอ้ทุกคนนี่ หอย หอยแล้วก็ปลาหมึก อันนี้ไม่อย่างไส้กรอก
ไส้กรอก
ลองอันนี้
ไอ้หยดขึ้นเล้งใส่อันเก่าใช่ไหม
เออ
แสดงว่ามักด้วยหั่นนะ โอ้มีความหมาย บ่แม่นว่าเอาแต่อันนี้เด้ออันอื่นก็มีเด้อแนวกินนะ เพื่อใส่อันอื่นนำแน่
อ่ะ
อันนี้ก็ได้เนาะ
นี่ทุกคนแม่นไป โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาใจ
<laughs> เป็นตะรำเสมอดาวนี่ใส่อีก
อ่ะเอาตัวใด
บ่ได้มีแซลมอนวะ ต่างหากไหม ซาซิมิบ่ได้มีเนาะ
อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เป็นตาแซ่บ
อ่ะสาวลาว มาใช้เงินไทย สาวลาวใช้เงินไทยลองดูซิ
อืม
มัน
แอนนี่บอกว่าอีหยังนะเบิ่ง
ฮะ
แอนนี่บอกว่าเฮามาแล้วเป็นยาจุกคนเรา
<laughs>
มาแลกเงินไทยโอ้ย มาทุกคน
ไป
ตอนนี้เฮาเข้า ฮะบ่ได้ปิดเบิ่งเปิดมือ
โอ้สิไปดองอยู่เวียงจันทน์แต่งตัวเนาะเลยเนาะบ่าวไทยเนาะคือแต่งบ่เป็นวะ
ไปดองบ่ต้องยากเนาะไปดองอยู่ลาวมีแต่ใส่ทรงสุภาพเสื้อสุภาพใส่เกิบให้สุภาพเพื่อเป็นเกียรติให้คู่บ่าวสาวก็โอเคแล้ว
เออ เออ บัดนี้เราสิไป
อ่า
โซนอาหารเนาะ
แม่นโอ้
ก็ถือว่าบ่ค่อยได้มาเด้อันบึงกาฬนี่บ่แม่น
หนาวแท้เย็น
บ่แม่นบ้านเจ้าของเด้
คือเย็นแท้
อุดรพู้นเด้แฮ่งลึง
เป็นตาเอาหมอนมานอนเนาะ
มาหาแนวอยู่แนวกินกันก่อนครับพี่น้องครับ เลือกเอาเลย
แล้ว ผัดไทย
มีหลายอย่าง
ค่ะพร้อมกี่แล้ว
เอาข้าวขาหมู
เดี๋ยวมันสั่ง
เอาอะไรบ้างไอ้นี่เอาอะไรลูก
เกาเหลา
ก่อนเราเนาะ
เอาผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ข้าวขาหมูสอง ข้าวขาหมูสองครับ อ่ะอันนี้ เออลองดิ จ้ำหลายๆเขียวๆเนี่ย
แซ่บ
ลองมันจะคำได้เนี่ย กินแล้ววะเนี่ยเอ้ยกินแล้ววะ ลองมันว่าเป็นอันไหนแซ่บปะ
แซ่บ
อืม ได้การ
แซ่บกว่าที่เวียงจันทน์อันเนี้ย
อืม
ยังไม่ได้ไปกินหาแซ่บเลย อันนี้คือปลาหมึก จ้ำวาซาบิหลายๆไป เออหิว
บ่แม่นหิวธรรมดาเลยหิวโคตร